ธรรมสถานหาดทรายแก้วในอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาแห่งนี้ในอดีตมีชื่อเสียงอย่างมากนะคะเพราะว่าเป็นสถานที่เงียบสงบเหมาะแก่การนั่งวิปัสสนาค่ะแต่ว่าคลื่นลมที่มีกำลังแรงตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะทำให้ธรรมสถานแห่งนี้พังเสียหายจนปัจจุบันกลายเป็นธรรมสถานร้างค่ะ โรงธรรมที่ถูกคลื่นซัดจนพังไม่เหลือโครงสร้างอาคารให้ประกอบศาสนกิจพระประธานที่ถูกทรายจากคลื่นซัดจมหายหรือแม้แต่หอระฆังที่เหลือเพียงเสาไม่สามารถรองรับน้ำหนักระฆังได้อีกแล้วเป็นสภาพที่เกิดขึ้นกับความรุนแรงของคลื่น สองถึงสาม เมตรที่ซัดเข้าหาฝั่งบริเวณหาดทรายแก้วตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาทำให้ธรรมสถานหาดทรายแก้วกลายเป็นสำนักสงฆ์ร้างพระไม่กล้าจำวัดเพราะกลัวคลื่นลมแรงทิ้งไว้เพียงกุฏิเก่าๆที่พร้อมจะถูกทรายและคลื่นทับถมชาวบ้านบอกว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้เพิ่งร้างไปไม่นานนักเพราะพระต้องย้ายไปจำวัดที่อื่นเพื่อความปลอดภัยชาวบ้านจึงต้องไปทำบุญไกลขึ้นและไม่มีวัดใกล้บ้านไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ
หน่อยลงไงเพราะว่า พระอะไรก็มัน แกไม่กล้าอยู่เลยใช่ไหมถึงญาติโยมไม่กล้ามาทำบุญก็ สิ่งก่อสร้างโยมก็มาก็ ทำบุญก็มันก่อสร้างกันที่ให้เรา ก็เลยมันหน่อยลง
ไม่เพียงแต่ผลกระทบกับวัดเท่านั้นแต่กระชังปลาของชาวบ้านบริเวณนี้ยังถูกปล่อยทิ้งร้างกว่าร้อยกระชังชาวบ้านบอกว่าปีนี้คลื่นมาแรงมากจนมีน้ำเค็มเข้ามาปากแม่น้ำมากเกินไปปลาจึงตายลงชาวบ้านจึงทำได้เพียงการหาปลาริมฝั่งเพื่อประทังชีวิต
หาในเลมั่งซื้อมั่งแบบนั้นนะ พอขึ้นเงียบก็ทุกหาก็ดิ้นรนกันใหม่นะ
คิดแบบจะเลิกอาชีพนี้ไหมคะว่าว่ามันไม่แน่นอน
ก็เราอยู่กับเลเลิกเราทำอะไรกินนะ ไปไหนก็ไปไม่ได้มาบ้านอยู่นี่ ก็ทำเลมั่งออกกัดมั่งแบบนั้นนะ ถูไถไปเรื่อยแต่มาดูมรสุมก็มันทำกินไม่ได้ห้าหกเดือน
คลื่นลมที่มีกำลังแรงเพราะอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างขณะนี้ทำให้พื้นที่ริมทะเลตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสมีคลื่นลมสูงบางพื้นที่มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านสิ่งปลูกสร้างต่างๆพังเสียหายบางคนจึงเริ่มหาที่อยู่ใหม่แต่บางครอบครัวที่ไม่มีทางเลือกก็จำต้องอยู่แม้จะไม่ปลอดภัย สภาพของคลื่นลมที่มีกำลังแรงนะคะทำให้ต้นสนขนาดใหญ่บริเวณหาดทรายแก้วในอำเภอสิงหนครแห่งนี้พังเกือบทั้งหมดนะคะซึ่งสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เองทำให้ชาวบ้านนั้นบอกว่าอยากให้รัฐหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างถาวรค่ะ